ใดๆก็แล้วแต่นะคะ ในทุกการออกคำพยากรณ์บีบี้มักจะบอกอยู่เสมอว่า เราให้คำพยากรณ์องค์รวมนะคะ ฉะนั้นเราอยากให้ทุกๆท่านเลยในแต่ละราศีเลือกเก็บเลือกรับเอาพลังงานที่เป็นพลังงานเชิงบวกของไพ่ไป ถ้าในรอบนั้นของคุณหน้าไพ่อาจจะปรากฏแล้วมีเรื่องที่แบบอาจจะทำให้รู้สึก กังวลใจสักนิดนึง หรือว่าดูแล้วแนวโน้มอาจจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยจะเป็นอะไรที่แบบน่ารักในความรู้สึกนะคะ ก็ให้คุณรับฟังเอาไว้แล้วกัน อย่างน้อยเราก็รู้ไว้ใช่ว่าเนาะเอาไประวังตัวเองเอานะคะ แต่ส่วนไหนที่เป็นพลังงานด้านดีของไพ่รับไปให้เต็มที่ค่ะ เอาไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองตามชื่อรายการเรานะคะ เรื่องของการงานนะคะ ในรอบของเดือนมิถุนายนนี้เองชาวราศีมีนค่ะ บางท่านนะคะที่เป็นชาวราศีมีนเอง อาจจะอยู่ในบริบทของการเป็นผู้ได้รับโอกาสนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เองเนี่ย มันมีความนิ่งในเรื่องของงานอยู่ เช่นนะคะ ยกตัวอย่างเนาะ บางคนสมัครงานไปแล้วมันนิ่งมาหลายช่วงแล้ว เดือนนี้เองบางคนอาจจะได้รับข่าวดี ได้รับโอกาส
ว่าคำว่าโอกาสที่ว่าตรงนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าคุณสมัครงานไปสิบที่ได้รับมาสักห้าที่อะไรเงี้ยนะคะ บี้มองว่าสัดส่วนของการได้รับโอกาสตรงนี้ มันอาจจะเป็นหนึ่งจากสิบหรือว่าอาจจะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ หนึ่งจากสิบไปเมื่อกี้ใช่ไหมยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นสองจากแปดอะไรเงี้ยนะคะ คุณอาจจะได้รับโอกาสอะไรในลักษณะนี้ แต่ในอีกบริบทหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะ ชาวราศีมีนบางท่านเอง คุณอาจจะอยู่ในฐานะของการเป็นผู้ให้โอกาสคนอื่นนะคะคำว่าเป็นผู้ให้โอกาสคนอื่น อย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างเนาะ คุณทำธุรกิจมาจน มันโตได้ในระดับหนึ่งแล้วอะแล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากให้โอกาส เด็กรุ่นใหม่ คนอื่นๆเข้ามาเข้ามาทำตรงเนี้ยต่อจากคุณหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ให้เหมือนกันคือให้โอกาสคำว่าให้โอกาสตรงที่นี้คือไป ให้ความรู้เขาหรืออาจจะให้แนวทางให้เทคนิคไปสอนเทคนิคเขาอะไรเงี้ยนะคะเพื่อให้คนที่เขาอาจจะ ไม่ได้มีประสบการณ์มากเท่ากับคุณเนี่ยได้ได้เรียนรู้บางอย่างแบบทางลัดนิดนึงโดยที่คุณเป็นคนให้นะคะประมาณนี้นะคะทีนี้เนี่ยบางท่านเองที่ทำงานประจำเนี่ย บางคนนะในรอบของเดือนมิถุนายนเนี่ยอาจจะอยู่ในรูปแบบของการทำงานแล้วมีความรู้สึกว่าเออบางอย่างอะ เรา เรายอมเสียสละตรงนี้สักนิดก็แล้วกันเพื่อให้งานมันไปต่อได้นะคะคุณอาจจะเกิดฟีลประมาณอย่างนี้นะเพราะว่าดูจากบริบทของไพ่ที่มันปรากฏอะค่ะคือมันมีเกณฑ์ที่แบบเราอาจจะยอม ยอมอะไรนิดนึงเพื่อให้งานไปต่อได้ยกตัวอย่างเนาะเขาคุณดีลงานอะไรกับใครเอาไว้แล้วเหมือนกับว่าปกติราคา standard คือราคานี้อันนี้พี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะแล้วแบบ คุณมีความรู้สึกว่า เออก็เห็นใจเขานะเขาก็แบบเขาก็แบบเหมือนกับอาจจะคู่ค้าคู่เจรจาธุรกิจคุณอะอาจจะแบบเพิ่งเริ่มธุรกิจใหม่เหมือนกันงบอาจจะไม่เยอะหรืออะไรไม่รู้แล้วคุณก็แบบเหมือนกับว่า เออเอานะนิดนึงช่วยเขาหน่อยให้งานมันไปต่อได้อย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับ เดิมทีจ้างอยู่ราคาหนึ่งร้อยนะอ่ะมาขอรับอยู่ที่เก้าสิบอ่ะอย่างเงี้ยคือเหมือนคุณเปิดรับว่าอ่ะเก้าสิบก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยคุณอะไรเงี้ยนะคะฟีลเหมือนประมาณอย่างนี้นะคะมันจะเป็นประมาณนี้ถามว่ากระทบกับ เรื่องหลักมากไหมงานหลักมากไหมบี้ดูจากไพ่ไม่ได้เป็นขนาดนั้นแค่คุณมีความรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรหรอกเรายอมเสียกำไรน้อยลงนิดนึงแต่เราช่วยคนอื่นได้นะคะฟีลเหมือนประมาณอย่างนี้นะในเรื่องของงานนะคะจะเห็นอะไรลักษณะแบบนี้ ทีนี้ การเงินนะคะในเดือนนี้เองเนี่ยนะคะบีบี้มองว่าอาจจะมีโอกาสนะบางท่านเองที่เป็นชาวราศีมีนเนี่ยเงินคุณอาจจะมีความคาดหวังเรื่องของการที่จะได้รับในเรื่องของเงินหรือรายได้บางอย่างนะคะซึ่ง ดูจากไพ่แล้วเนี่ยจริงๆมันสอดคล้องกันกับเรื่องของงานด้วยนะมันมีเกณฑ์บอกว่าคุณอาจจะได้รับแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงตามความคาดหวังทั้งหมดเช่นคุณคิดว่าถ้าแบบคุณได้ดีลหรือปิดดีลอะไรกับใครไปสักคนเนี่ยใน ใน มูลค่าที่คุณควรจะได้รับกลับมาสมมติคุณคิดไว้ในใจว่าเอ้ยมันจะต้องได้สักแปดสิบสิอย่างเงี้ยแต่พอเอาเข้าจริงๆคุณอาจจะได้มาสักห้าสิบหรือหกสิบอย่างเงี้ยนะคะอ่าแต่ไพ่ก็บอกว่าคือได้นะแต่มันอาจจะได้แบบไม่ตรงใจที่เราคาดหวังเอาไว้สักหน่อยนะคะทีนี้นั่นคือส่วนของการได้ทีนี้ส่วนของการที่ เขาเรียกอะไรนะภาพรวมการเงินบีบี้มองว่ายังโฟลว์ดีนะคะนะไม่ได้ติดขัดอะไรมากมายนะคะการเงินยังคงลื่นไหลดีที่สำคัญบางท่านในเดือนนี้มีเกณฑ์ได้ใช้เงินนะคะจับจ่ายเงินไปกับเรื่องของการเที่ยวหาความสุขให้กับตัวเองอะไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะบางคนอาจจะดูอาจจะเขาเรียกนะ ดูแลปรับภาพลักษณ์ของตัวเองก็อาจจะหมดเงินไปกับเรื่องของการซื้อเสื้อผ้าการทำสีผมการหาเครื่องประดับต่างๆมาใช้ตามความชอบความพึงพอใจและบางคนก็อาจจะแบบมีกิจกรรม entertain บางอย่างให้ตัวเองนะคะไปทำอะไรที่เป็นภาคบันเทิงอะดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวคอนเสิร์ต dance อะไรก็แล้วแต่เถอะเหมือน feel อารมณ์แบบประมาณว่าแบบเป็นกิจกรรม entertain บางอย่างให้กับตัวเองนะคะอารมณ์ประมาณนี้บีบี้เห็นแนวโน้มการใช้จ่ายมันมาแบบนี้นะคะร้องรำทำเพลง <laughs> ไปดูมหรสพอะไรเงี้ยนะมหรสพใช้คำแบบบางคนบอกว่าว้าวมหรสพเลยเหรอ <laughs> นะคะก็แล้วแต่ในช่วงของเขาเรียกอะไรช่วงวัยของแต่ละของแต่ละของแต่ละท่านเนาะเพราะบางคนเองเนี่ยก็อาจจะแบบเขาเรียกอะไรอะถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่มีอายุหน่อยผู้สูงอายุอย่างเงี้ยบางคนก็จะชอบแบบ กิจกรรมตามวัยอะค่ะเอ่ออย่างเช่นไปดูมหรสพมหรสพมีลิกงลิเกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านะก็อารมณ์ประมาณนั้นกันไปแต่ถ้าแบบเป็นคนแบบ เอ่อยัง ยัง เจนแบบรุ่นใหม่หน่อยเออคุณก็อาจจะแบบมีการไป hang out กับเพื่อนข้างนอกที่แบบมีแสงมีสีมีเสียงอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ feel เหมือนประมาณอย่างนี้นะทีนี้ความรักและความสัมพันธ์สำหรับคนโสดเองชาวราศีมีนในเดือนนี้เสน่ห์ค่อนข้างแรงนะคะมีคนรายล้อมรอบตัวมีโอกาสเจอคนที่ มีความคล้ายคลึงกันในบางแง่มุมของเรานะคะในความจริตบางอย่างของเราอาจจะไปคล้ายคลึงกับเราคนที่เรามีโอกาสได้เจอนะคะแล้วก็ มีคนหลายๆคนให้คุณได้เข้ามาตัดสินใจได้ด้วย เออ นะ ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วเดือนนี้บีบี้มองว่า เป็นคู่ที่ เอ่อ ดูมีความสุขดีนะคะ ดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะ แล้วมันก็จะมีคนที่แบบเห็นแล้วก็รู้สึกแบบเออ คือคู่นี้เขาน่ารักดีเนาะ อาจจะมีคนชมให้คุณได้ยินนะคะ นะ อารมณ์ประมาณนั้นในขณะเดียวกัน เดือนนี้ชาวราศีมีนค่ะ คู่ของคุณเนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษ คู่ของชาวราศีมีนเขานะ เออ คือมันอาจจะมีคนเห็นคู่ของคุณแล้วเขาก็มีความรู้สึกชื่นชมแอบปลื้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คู่ของคุณจะค่อนข้างออร่าดีเป็นพิเศษเลยในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีคนแบบอยากทำความรู้จัก <laughs> นะ อยากทำความรู้จักไม่ได้รู้จักเราอะนะ <laughs> อยากรู้จักคนของเราอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ส่วนของสุขภาพค่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้มีอะไรอยากให้ระวังบ้างไหม อาจจะระมัดระวังในเรื่องของเส้นสายค่ะนะคะ มีโอกาสก็ไปนวดเนาะ <laughs> คลายเส้นนวดไทยนวดอะไรก็แล้วแต่นะ ลองดู เพราะมันจะมีภาวะคือเมื่อยเนื้อเมื่อยเมื่อยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว ตึงยึดตามเส้นต่างๆนะคะ นะ บางคนอาจจะออฟฟิศซินโดรม สะบงสะบักยึดแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไปปลดล็อกมันนิดนึง นิ้วค่ะ นิ้วล็อก เส้นเอ็นอะไรพวกนี้นะคะ ที่มันแบบดูตึงๆอยู่นะคะ อาจจะเคลื่อนไหวไม่ค่อยสะดวก หรือบางท่านเองอาจจะมีปัญหาคอลั่น <laughs> ไม่ใช่ฟ้าลั่นนะ คอลั่นเคยเคยเคยเป็นกันไหมคะ ดังแป๊กแป๊กอะไรเงี้ย พอขยับนิดนึงแกรกแกรกอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นฟีลประมาณนี้ที่อยากให้ชาวราศีมีนเพิ่มความใส่ใจในการดูแลสุขภาพของตัวเองประจำเดือนมิถุนายนกันสักนิดหนึ่งนะคะ หวังว่าคำพยากรณ์ที่ส่งไปให้นะ จะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ เอาไปใช้ในทุกๆแง่มุมของการดำเนินชีวิตของเรานะคะ ด้วย ความมีสตินะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างจะดำเนินไปอย่างราบรื่นในมุมของเรานะคะ